สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงในรายวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่อง การประดิษฐ์นะคะ สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเราไปดูความหมายของงานประดิษฐ์ค่ะ งานประดิษฐ์ก็คือผลงานนะคะที่มีความประณีตละเอียดละออนะคะ มีความสวยงามค่ะ แปลกใหม่นะคะ สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ จากความคิดสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการนะคะ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์นะคะ ที่ได้รับจากการประดิษฐ์ของใช้แล้วก็ของตกแต่งค่ะ ก็คือเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนะคะ มีคุณค่าต่อผู้รับค่ะ เมื่อเป็นของขวัญนนะคะ ได้ผลงานที่ตรงตามความต้องการของผู้ที่สร้างสรรค์ค่ะ ฝึกสมาธินะคะ ความอดทนนะคะ ความมีวินัยค่ะ ความรับผิดชอบ แล้วก็ความตรงต่อเวลาค่ะ ต่อไปก็คือจะนำมาเป็นของใช้นะคะ ของตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้สวยงามค่ะ เป็นการสร้างรายได้ด้วยค่ะ แล้วก็พัฒนาต่อยอดความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ช่วยให้การทำงานของสมองแล้วก็ประสาทสัมผัสต่างๆเนี่ยทำงานได้สัมพันธ์กันค่ะ แล้วก็เปลี่ยนของเหลือใช้นะคะ ให้กลายเป็นของที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์นะคะ ที่ได้รับจากการประดิษฐ์ของใช้แล้วก็ของตกแต่งค่ะ ต่อไปเราไปดูเรื่องของหลักการประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งกันบ้างว่ามีหลักการอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องศึกษาหลักการนะคะ แล้วก็วิธีการประดิษฐ์ชิ้นงานที่ต้องการอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยค่ะ อย่างที่สองก็คือนำเศษวัสดุนะคะ หรือวัสดุเหลือใช้ที่มีในโรงเรียนเนี่ยหรือท้องถิ่นนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ อย่างที่สามก็คือพิจารณาถึงประโยชน์ในการใช้งานนะคะ หรือความคุ้มค่านะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยจะต้องนำไปจำหน่ายค่ะ อย่างที่สี่ก็คือสำรวจความต้องการของตลาดค่ะ ราคาของงานประดิษฐ์ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงจากการขาดทุนค่ะ อย่างที่ห้านะคะก็คือคำนึงถึงความแข็งแรงค่ะ แล้วก็ความทนทานของงานประดิษฐ์ด้วยค่ะ อย่างที่หกนะคะคือคำนึงถึงความปลอดภัยในขณะที่ปฏิบัติงานค่ะ ก็คือว่า เราจะต้องนึกถึงความปลอดภัยว่าเวลาเราทำแล้วเนี่ยมันเกิดความปลอดภัยกับเราไหมอันตรายกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างวัสดุในโรงเรียนหรือในท้องถิ่นที่นิยมนำมาประดิษฐ์กันค่ะว่าเขาหาวัสดุในท้องถิ่นอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือขวดพลาสติกค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนขวดพลาสติกเยอะแยะมากมายเนี่ยหาได้ง่ายมาก ดูสิคะว่าเขานำขวดพลาสติกมาทำอะไรกันบ้าง เห็นไหมคะ ก็จะมีเป็นแจกันเอาไว้ใส่ต้นไม้นะคะ เอาไว้ ตกแต่งตามบ้านของเรานะคะ อาจจะเป็น ทำเป็นของตกแต่งตาม บนโต๊ะตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมองดูสวยงามตกแต่งบ้านไปอีกทีหนึ่ง ต่อไปค่ะเป็นไผ่ค่ะ ไม้ไผ่นะคะเราก็เอามาเหลานะคะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ อาจจะเอามาสานเป็นตะกร้าค่ะ หรืออาจจะสานเป็นโคมไฟก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ตามรูปเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกระดาษค่ะ กระดาษก็เอามาทำอะไรได้บ้าง เยอะแยะมากมายเลย กระดาษอาจจะนำมาห่อ มาทำเป็นกล่อง ทำอะไรเงี้ย เป็นกล่องใส่ของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก เห็นไหมคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกของที่แบบว่าเอาไว้ตกแต่งติดตามฝาผนังบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นมะพร้าว มะพร้าวเราก็ใช้ส่วนที่เป็นกะลาของมันนะคะ กะลามะพร้าวเนี่ยก็อาจจะมาทำเป็นโคมไฟ หรืออาจจะมาทำเป็นที่ใส่ของเก็บของกระจุกกระจิกอะไรประมาณนี้นะคะ ตามรูปที่ครูให้นักเรียนดูเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูเรื่องของหลักการจัดกับผลงานประดิษฐ์ค่ะ เออเราก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเพื่อใช้เองกับเพื่อจำหน่ายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบเพื่อใช้เองก่อนค่ะ ก็คือเป็นผลงานที่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ผลิตได้ด้วยตนเอง เป็นผลงานที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้เองนะคะ ไม่ได้เป็นไปในลักษณะของการแข่งขัน เป็นผลงานที่สามารถมอบให้ผู้รับได้ทันที แล้วก็เป็นผลงานที่มีการวางแผนการทำงานแบบเป็นขั้นตอนนะคะ อันนี้เป็นแบบเพื่อใช้เอง เดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบเพื่อจำหน่ายค่ะ เพื่อจำหน่ายก็เป็นผลงานที่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็และผู้ผลิตหลายรายค่ะ ผลิตงานที่มีลักษณะเหมือนเหมือนกัน ก็คือเป็นคนที่แบบมีสินค้าผลิตเหมือนเหมือนกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ มีคนขายหลายคน สินค้าแบบเดียวกันหลายๆที่อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นผลงานที่ทำเพื่อจำหน่ายเป็นหลักค่ะ ซึ่งมีการแข่งขันกันสูงนะ ต่อไปค่ะเป็นผลงานที่ต้องออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามค่ะ เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ซื้อ แล้วก็ต้องเป็นผลงานที่มีการวางแผนการทำงานอย่างรัดกุมมากค่ะ เพราะว่าต้องทำงานร่วมกันกับคนจำนวนมากหลายๆคนนะคะ เพราะว่าทำเพื่อจำหน่ายก็ต้องใช้ปริมาณคนในการทำเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสำคัญของบรรจุภัณฑ์กันค่ะว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือป้องกันผลผลิตไม่ให้เสื่อมสลายจากสภาพแวดล้อมค่ะ อย่างที่สองนะคะช่วยให้ผลผลิตเนี่ยไม่ชำรุดนะคะ แล้วก็ไม่บุบสลายง่ายค่ะ อย่างที่สามก็คือรองรับผลผลิตให้คงอยู่ในสภาพเดิม อย่างที่สี่ก็คือป้องกันการกระแทกนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการขนย้ายค่ะ ต่อไปอย่างที่ห้าค่ะ อย่างที่ห้าก็คือช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมองเห็นคุณค่าของผลผลิตนะคะ อย่างที่หกก็คือช่วยสื่อความหมายของผลผลิตค่ะ อย่างที่เจ็ดช่วยในการเก็บแล้วก็การขนส่งค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือช่วยดึงดูดความสนใจค่ะ แล้วก็เป็นแรงจูงใจในการซื้อค่ะ อันนี้คือความสำคัญของบรรจุภัณฑ์นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูชนิดของบรรจุภัณฑ์กันบ้างค่ะ ชนิดของบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็มีหลายแบบเลยค่ะ เราไปดูแบบแรกกันก็คือเป็นแบบกระดาษค่ะ เป็นแบบกระดาษเนี่ยก็จะพับตัดได้ง่ายนะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็มีหลายสีหาซื้อได้ง่ายค่ะ แต่ว่าไม่สามารถป้องกันความชื้น น้ำ กลิ่น แล้วก็แก๊สได้ค่ะ ต่อไปอย่างที่สองก็เป็นพลาสติกค่ะ พลาสติกก็ดัดแปลงเป็นรูปทรงต่างๆได้นะคะ อย่างอิสระนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะ ทนต่อความชื้นนะคะ แล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดีค่ะ ต่อไปเป็นแก้วค่ะ แก้วก็จะเปราะบางนะคะ แล้วก็แตกหักได้ง่าย แต่ว่าทนแรงกดสูงค่ะ แล้วก็ใช้งานซ้ำได้หลายๆ ครั้งนะคะ แล้วก็ตลอดอายุการใช้งานคือใช้แล้วใช้อีกนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นโลหะค่ะ โลหะก็จะไวต่อการเกิดปฏิกิริยานะคะ ที่ทำให้เกิดการผุกร่อนได้ค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ ทนไอน้ำนะคะ แล้วก็แก๊สซึมผ่านไม่ได้ค่ะ ต่อไปก็เป็นไม้ค่ะ ไม้ก็จะมีน้ำหนักมากนะคะ นิยมใช้กับผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ๆค่ะ อาจจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ หากอยู่ในที่ที่มีความชื้นสูงนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นใบไม้ค่ะ อาจจะเป็นพวกใบกล้วย เป็นใบตองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออายุการใช้งานเนี่ยก็จะสั้นมากค่ะ ไม่เหมาะกับบรรจุภัณฑ์ที่เป็นแบบของหนักๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือพวกห่อขนมห่ออะไรเงี้ยก็จะใช้พวกอันเนี้ยก็จะมองดูเห็นถึงแบบความอนุรักษ์ความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญก็คือจะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอิทธิพลของสีที่มีต่อบรรจุภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของขนาดก่อนค่ะ ขนาดเนี่ยเราก็จะใช้สีอ่อนนะคะทำให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยดูมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าสีเข้มเนี่ยก็จะทำให้บรรจุภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยดูมีขนาดเล็กลงนะคะ เรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นสีร้อน สีร้อนก็คือจะทำให้ดูบรรจุภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยดูมีน้ำหนักน้อย แต่ถ้าสีเย็นเนี่ยก็จะทำให้บรรจุภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยดูมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยก็จะใช้สีร้อนทำให้เกิดความรู้สึกว่าบรรจุภัณฑ์ชนิดนั้นมันแข็งแรงมาก แต่ถ้าเราใช้สีเย็นเนี่ยก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าบรรจุภัณฑ์ชนิดนี้บอบบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คืออิทธิพลของสีที่มีต่อบรรจุภัณฑ์นะคะ ว่าเราจะเลือกสีแบบไหนที่ทำให้บรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยดูเหมาะสมขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอิทธิพลของสีนะคะ ที่มีต่อความรู้สึกของมนุษย์ตามหลักจิตวิทยาค่ะ ครูก็มีชาร์ตสีให้นักเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะ สีเขียวนะคะ ก็จะ แบบมองดูแล้วรู้สึกสบาย มีพลังนะคะ สงบเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนสีส้มเนี่ย ก็จะทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน ร่าเริงนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สีม่วงก็รู้สึกหรูหราสง่างาม ลึกลับนะคะ น่าประทับใจ สีขาวก็ให้ความรู้สึกบริสุทธิ์นะคะ ใหม่สดใสนะคะ แล้วก็เรียบง่ายค่ะ ส่วนสีเหลืองนะคะ ก็จะรู้สึกอบอุ่นนะคะ มิตรภาพนะคะ ก็ความสนุกสนานค่ะ สีแดงนะคะ ก็จะรู้สึกร้อนแรงนะคะ ตื่นเต้นท้าทาย ส่วนสีชมพูนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะ ส่วนสีฟ้าก็จะรู้สึกสว่างค่ะ อิสระเสรี สงบเยือกเย็นนะคะ สีน้ำตาลก็จะมีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวค่ะ สีเทานะคะ ก็เป็นความสมดุลนะคะ ความร่วมมือนะคะ ความเป็นกลางค่ะ ส่วนสีดำนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเข้มแข็งความลึกลับนะคะ นักเรียนเห็นชาร์ตสีไหมคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น สองฝั่งนะคะ ก็เป็นแบบสีโทนร้อนกับสีโทนเย็นนะคะ เห็นไหมคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสีที่มี ผลต่อความรู้สึกของมนุษย์ตามจิตวิทยานะคะ ครูก็ได้ให้นักเรียนดูแล้วนะว่าสีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็จะมีตัวอย่างการทำบรรจุภัณฑ์ง่ายๆด้วยตนเองนะคะ มาให้นักเรียนดูค่ะ ก็อาจจะเป็นกล่องนะคะ ใส่ ของกระจุกกระจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นกระดาษสีแบบแข็งค่ะ ดินสอยางลบนะคะ กรรไกรนะคะ คัตเตอร์ แล้วก็กาวลาเท็กซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือเราก็ต้องวาดแบบนะคะ ลงไปบนด้านหลังของกระดาษแข็งนะคะ แล้วก็ตัดกระดาษตามรอยที่เราร่างไว้ เราจะไม่ร่างแบบด้านที่เป็นกระดาษเป็นสีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะ ไม่สวยนะคะ มันจะดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่สองก็คือพอเราวาดส่วนประกอบ ของใบหน้านะคะ แล้วเราก็ตัด ตัดตามรอยที่เราร่างไว้ออกมาเลยค่ะ อย่างที่สามก็คือนำส่วนประกอบของใบหน้าที่เราวาดไว้เนี่ยมาติดนะคะ มาทากาวติดกับด้านใดด้านหนึ่งที่มันเป็นหูจับนะคะ ต่อไปอย่างที่สี่ค่ะก็คือจับปลายกระดาษของบริเวณที่เป็นหูจับทั้งสองข้างเข้าหากันนะคะ อย่างที่ห้านะคะก็คือนำปลายกระดาษที่เหลือขอบนะคะ บริเวณหูจับเนี่ยมาเกี่ยวกันทั้งสองข้างเพื่อล็อกกล่องให้แข็งแรงนะคะ ก็จะได้กล่องตามรูปภาพหน้าตาแบบนี้เลยนะคะนักเรียน เราก็อาจจะเอาไปใส่พวกทอฟฟี่หรือของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ของหนักๆหรือของกินก็จะลำบากนิดนึง อันนี้ก็คือทำไว้แบบเล็กๆน้อยๆมอบให้เพื่อนเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบว่าเอ้ยมองดูเอ๊ะเพื่อนทำอะไรให้เราดูน่ารักดีนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการจัดจำหน่ายผลงานประดิษฐ์เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือเพื่อบริการข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนค่ะ อย่างที่สองนะคะ บรรจุภัณฑ์ออกแบบมาอย่างสวยงามค่ะ เพื่อดึงดูดความสนใจ อย่างที่สามก็คือสินค้ามีคุณภาพนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ตรงตามฉลากสินค้าค่ะ อย่างที่สี่ก็คือสะดวกต่อการหาซื้อนะคะ มีแหล่งจำหน่ายหลายแห่งนั่นเองค่ะ อย่างที่ห้ารูปร่างนะคะ หรือรูปทรงของสินค้าเนี่ยสะดวกต่อการใช้งาน อย่างที่หกก็คือมีความแข็งแรงทนทานนะคะ ดูแลบำรุงรักษาได้ง่ายค่ะ อย่างที่เจ็ดนะคะก็คือบริการนะคะ จัดส่งสินค้าอย่างรวดเร็วนะคะ ตรงเวลาแล้วก็ปลอดภัยนะคะ อย่างที่แปดก็คือมีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ อันนี้ก็คือการจัดจำหน่ายผลงานประดิษฐ์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นที่ครูได้ให้ความรู้กับนักเรียนไปในเบื้องต้นนะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้นะคะในชีวิตประจำวันของนักเรียนเพื่อที่จะนำมาประดิษฐ์ของเอาไว้เพื่อใช้เอง หรืออาจจะเอาไว้เพื่อจำหน่ายก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ